สวัสดีครับทุกท่านผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน 10 ตัวละครที่เหมือนจะกากแต่จริงๆแล้วเก่งนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน รีเควส ที่ผมพิจารณามา ขอบคุณมากฮะที่อุตส่าห์เสนอไอเดียกันมาแบบเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่า <laughs> จะให้ทำรวดเดียวทีเดียวมันก็คงจะไม่ไหวนะฮะ ผมก็จะพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก่อนก็แล้วกัน ในอนาคตก็อาจจะมี รีเควส ของทุกคนโผล่ขึ้นมาอีกก็ได้ โอเค เรามาเริ่มจากรายแรกกันเลยนะฮะ นั่นก็คือโจโนอุจิคาซึยะจากยูกิโอ ไม่แปลกใจฮะ เพราะว่าถ้าหากว่าจะมีตัวละครไหนนะฮะที่แบบว่าแทบไม่มีทักษะการ duel เลยส่งมอนเนี่ยก็มาแต่ตั้งตีแทบไม่ตั้งกัน และไหนจะยังมีลืมบูชายันการลง monster คือเฮียแกนี่คือเล่นลง monster level สูงโดยที่ไม่บูชายันอะไรมันจะ peak ขนาดนั้นนะฮะ ก็ต้องเขาคนนี้เนี่ยแหละโจโนอุจินะฮะ เรียกได้ว่าตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากลูกศิษย์ของมูโตยุกิแล้วก็อาเทมเลย ต้องให้แบบแนะนำให้สอนเรื่อยๆ แม้กระทั่งตอนต่อสู้เนี่ยมันก็ต้องมีแบบช่วยบอกใบข้างสนามอ่ะเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงอ่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าแกจะขาดประสบการณ์และฝีมืออยู่มากเลยนะตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย แต่แกมีพรสวรรค์นะฮะ แล้วก็ไอ้ที่หนักที่สุดของแกก็คือดวงนี่แหละ หลายครั้งนะฮะที่โจโนอุจิเนี่ยโชว์การคิดอันชาญฉลาด และก็ดวงอันไม่น่าเชื่อได้หลายรอบ นั่นจึงทำให้นะฮะหลังๆเนี่ยเขาเนี่ยกลายเป็น duelist ที่แข็งแกร่งตัว top ของเรื่องเลย แต่หากว่าไม่เอาไปเทียบกับไคบะแล้วก็อาเทมนะก็คือโจโนอุจิเนี่ยก็จะเป็นคนที่เก่งมากนะฮะแล้วก็ไอตอนที่สู้กับมาลิกเนี่ยถ้าหากว่าพี่แกเนี่ยฝืนทนการโจมตีของราได้ และสั่งเกียร์ฟรีดโจมตีได้นะ ผมบอกเลยว่าไอคนที่ควรจะได้รองชนะเลิศในการต่อสู้เนี่ยก็ต้องเป็นโจโนอุจิอย่างแน่นอน เสียดายที่เฮียแกทนไม่ไหวไงก็เลยตายไปช่วงหนึ่งโอเค ต่อมาก็จะเป็นรายที่ 2 นั่นก็คือราโอจากวอรอดเจ้านักรบกียุก อันนี้ไม่ใช่ราโอจากไอหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะฮะ นี่คือเทพทรงธรรมราชันเหล็กราโอหรือว่าราชันไร้ลักษณ์นะฮะ ราโอเนี่ยตอนช่วงต้นนะฮะเขาเนี่ยคือเบ้ของไปโชหรือว่าพ่อของตัวเอกในซีรีส์นี้อย่างไปวูหนานนะฮะ บอกเลยว่าช่วงต้นนี่คือกากมาก ไปสู้กับใครเนี่ยก็แทบไม่ชนะเลย พอมาถึงช่วงแบบเกือบจะกลางๆเรื่องอ่ะเขาถึงมีโอกาสได้เข้าไปในวอลลอร์ดพันทัพ ซึ่งถ้าหากจะให้ผมสรุปง่ายๆก็คือมันคืออุปกรณ์ในการเพิ่มพลังฝีมือโดยไม่จำเป็นต้องฝึกเลยฮะ ก็คือถ้าอยากเก่งใช่ไหมก็เข้าไปใช้เวลาแป๊บเดียวก็เก่งแล้วจะได้รับทั้งพลังอันมหาศาลแล้วก็ยอดวิชานะฮะ เฮียแกก็เลยเข้าไปแล้วออกมาไง ทีนี้จากเป็นเบ้ฮะก็เท่ากับว่าแกเก่งขึ้นจนสามารถที่จะสูสีกับตัว top ของเรื่องได้หลายคนเลยแต่มันยังไม่พอนะ เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยไปวูหนานเนี่ยมันกลายเป็นร่างมารนะฮะ ก็เลยแบบทำการฆ่าพี่น้องแล้วก็สหายของเขาเนี่ยไปมากแล้ว คือปล่อยมันไว้ไม่ได้ ราโอเนี่ยก็คือสู้ไม่ได้ฮะมันไม่มีทางเลือกแล้วเลยจำเป็นต้องแบบพยายามอยู่นานเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ทำสำเร็จนั่นก็คือการประกอบวอลลอดพันทับอีกเครื่อง เครื่องเดียวไม่พอตูโนเข้าไปฝึกข้างในอีกแล้วได้เครื่องที่2เป็นอันสำเร็จฮะแต่น่าเสียดายที่ไปวูหนานเนี่ยมันดันรู้ทันนะฮะก็เลยเอาไอ้วอลลอดพันทับเนี่ยที่ลาโออยู่ข้างในเนี่ยไปไว้ในฐานไงแต่เผอิญก็คือวอลลอดพันทับนะฮะต่อให้เก่งระดับไปวูหนานเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะว่าวอลลอดพันทับเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่แทบจะไม่มีใครสามารถทำลายล้างมันได้เลยนะฮะดังนั้นแล้ววิธีเดียวที่จะทำลายล้างมันได้ก็คือส่งวอลลอดพันทับเนี่ยไปให้ดวงอาทิตย์มันเผาฮะวูหนานก็เลยเลือกใช้วิธีนี้นี่แหละแต่ว่าราโอที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากนะฮะเพราะว่าวอลลอดพันทับเนี่ยมันมีระบบป้องกันภัยขั้นสุดยอดที่ไปเชียนกุลเคยออกแบบไว้เขามองออกว่าสมมุติว่าเขาคิดนะถ้าหากว่าลูกหลานของเขาเนี่ยเข้าไปฝึกข้างในถ้าหากว่ามีศัตรูคิดวิธีทำลายออกนั่นก็คือส่งไปดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะรับมือยังไงใช่ไหมฮะคำตอบง่ายมากไปเชียนกุลก็เลยออกแบบให้วอลลอดพันทับนะฮะสามารถที่จะดูดซับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้หรือจะเอาง่ายๆก็คือถ้าหากว่ามีคนคิดที่จะส่งลูกหลานของเขาที่เข้าไปฝึกเนี่ยไปดวงอาทิตย์เผาตายไม่ได้ฮะกลับกลายเป็นว่าถ้าหากส่งไปดวงอาทิตย์เนี่ยคนที่อยู่ข้างในเนี่ยจะสำเร็จยอดวิชาออกมาได้เร็วกว่าปกติแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเดิมแบบสุดๆเลยนั่นจึงทำให้ราโอนะฮะ <laughs> ไม่ต้องสืบฮะไปถึงดวงอาทิตย์ปุ๊บก็คือเดินเล่นบนดวงอาทิตย์สบายๆเลยก่อนจะกลับมายังโลกโดยที่ไปวูหนานนะฮะไม่สามารถจะตรวจจับได้เลยว่าราโอเนี่ยผ่านดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์มาตอนไหนมันมาถึงโลกแล้วโดยแบบแค่ไปด้วยตัวเองแบบชิลๆเลยและกลายเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์ไปโดยปริยายนี่คือจากเบกากากนะฮะนี่คือเข้าเครื่องบัฟจนเทพได้ ถือว่าไม่ธรรมดาโอเคต่อมาก็จะเป็นรายที่3นะฮะนั่นก็คืออิมมอนจากดิจิมอนเทเมอร์ แฮ่น้องสุดน่ารักในช่วงต้นนะฮะอิมมอนเนี่ยตอนแรกเขาก็เป็นแค่ดิจิมอนร่างเจริญวัยธรรมดาที่มีนิสัยชอบกลั่นแกล้งเนาะตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นแค่ตัวป่วนนะฮะให้เราแบบหมั่นไส้เฉยๆอ่ะแต่ใครจะไปนึกว่า ชะตากรรมนะฮะปูให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในดิจิมอนที่แข็งแกร่งมากๆแล้วก็เท่ที่สุดตัวหนึ่งในซีรีส์ซึ่งนั่นก็คือเบลเซมอนนะฮะหลังจากที่เขากลายเป็นเบลเซมอนแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีใครในภาคนี้เนี่ยต่อสู้กับเขาได้อีกแล้วถ้าหากไม่นับดุกมอนนะฮะเขาเนี่ยสามารถที่จะฆ่าดิจิมอนตัวอื่นแล้วก็ดูดซับพลังของกระบวนท่ามาเป็นของตนเองได้นะฮะเหมือนที่เราเห็นเขาใช้หมัดราชันราชสีห์ของเลโอมอนที่ดูดซับมาเรียกได้ว่าถ้าหากเขาฆ่าคนบริสุทธิ์แล้วก็ดูดมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่เอาลงยากมากๆเลยนะฮะและเขาก็คือ1ใน7บาปในแบบดิจิมอนด้วยเท่ๆโอเคฮะต่อมาก็จะเป็น รายที่ 4 นั่นก็คือ ดาซายอิจิโร่นะฮะจากชินเมกามิเทนเซภาคที่ 5 เด็กหนุ่มนะฮะที่ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลสู่การเป็นหนึ่งในนาโฮบิโนที่แข็งแกร่ง ใครจะไปนึกว่าดาซายเนี่ยที่เป็นคนขี้ขลาดนะฮะแม้ว่าเขาอาจจะแบบว่ามีฝีมือการต่อสู้อยู่บ้างฮะแต่ว่ามันไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ไงแต่พอถึงช่วงนะฮะที่เขาแบบมีความมุ่งมั่นที่อยากจะช่วยโลกอย่างแท้จริง และตัดสินใจแล้วว่าโลกใบนี้เนี่ยควรจะให้พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นดูแล เขาเลยตัดสินใจที่จะกลายเป็นนาโฮบิโนด้วยการรวมร่างกับทูตสวรรค์แอปเดียวนะฮะความมุ่งมั่นนี้นะฮะเปลี่ยนให้เขาจากหนุ่มขี้กลัวที่แบบไม่มีมาดเท่เลย กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจเท่เถื่อนโหดนะคือเก่งมากสลับคราบคนกากกลายเป็นคนเก่งและเป็นหนึ่งในบอสที่เราต้องเผชิญนะฮะหากว่าเราเลือกที่จะไม่เข้าข้างเขาในการดำเนินเนื้อเรื่อง โอเค ต่อมาก็จะเป็นรายที่ 5 นั่นก็คือ โลแลนจาก Library of Luna หนึ่งในซีรีส์เกมที่ผมเล่นจบไปแล้วนะฮะ โลแลนในตอนแรกเนี่ยเราก็จะนึกว่าเขาก็เหมือนตัวเอกธรรมดาทั่วไป เริ่มมาอาจจะไม่ค่อยเก่งนะฮะ แต่ก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์อ่ะเนาะ ด้วยความที่เขาเป็น Fixer เกรด 9 ด้วยแล้ว ก็คือมันยิ่งหลอกตาเข้าไปใหญ่เลย นั่นก็เพราะว่าระดับ Fixer ในเกมนี้นะฮะ ยิ่งเข้าใกล้เลข 1 ก็คือยิ่งเก่งฮะ และเลข 9 เนี่ยมันห่างเลข 1 ไปเยอะแล้วไหมล่ะฮะ มันห่างเยอะมากเลยนะฮะ ดังนั้นแล้วมันยิ่งเป็นการย้ำเตือนว่าบางทีโรแลนด์อาจจะไม่เก่ง แต่ความจริงมันไม่ใช่เลยนะฮะ เพราะว่ามันมาเฉลยในตอนท้ายว่าโรแลนด์เนี่ยคือ Fixer เกรดสีดำ เกรดสีเนี่ยก็คือเหนือไปยิ่งกว่า Fixer เกรด 1 อีกนะฮะ แถมเป็นสีดำด้วยหรือว่า The Black Siren คนปัจจุบัน แต่เพราะว่าเคยไปอาละวาดทำลายองค์กรต่างๆ มากมาย นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยโดนลดขั้นนะฮะจาก Fixer เกรดสีเนี่ยให้กลายเป็น Fixer เกรด 9 ธรรมดาต๊อกต้อยทั่วไปทำให้โรแลนด์นะฮะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังมากๆในซีรีส์นี้ ถ้าหากว่าไม่ลุมจริงๆเนี่ยหาคนไป1ต่อ1กับเขาเนี่ยได้ยากมากๆเลยนะ คิดดูสิว่าเก่งขนาดบุกไปตบหลายๆองค์กรจนเฮี้ยนมาหมดแล้วฆ่าคนเป็นผักเป็นน้ำแล้วก็สร้างโจทย์ที่แบบเป็นศัตรูคู่แค้นไว้เยอะแล้วยังอยู่รอดมาได้เนี่ยมันธรรมดาที่ไหนล่ะฮะโอเคฮะต่อมาก็จะเป็นรายที่ 6 นั่นก็คือโนบิตะจากโดราเอมอน แม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าโนบิตะเนี่ยอ่อนแอนะฮะแล้วก็เรียนไม่เก่งก็ตามแต่เขาเนี่ยมีพรสวรรค์ที่น่ากลัวอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือความสามารถในการใช้ปืนฮะไม่ว่าจะเป็นความแม่นในการยิงหรือว่าความชำนาญในการใช้ปืนแบบ reload อะไรอย่างเงี้ยถ้าหากใครดู The Movie จะรู้เลยว่าโนบิตะเนี่ยมันเถื่อนขนาดไหนในการใช้ปืน แม่นอย่างกับจับวางถ้าหากว่าโนบิตะเอาดีทางด้านปืนจริงๆนะฮะกลายไปเป็นแบบ hitman หรือว่ามือปืนรับจ้างเนี่ยใจแอนก็ใจแอนเถอะว่ะแม่งโดนเป่าตายแน่นอนนี่มันคือ Deadshot ที่ยังไม่โตเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยเพียงแต่ว่าไม่เอาดีทางด้านปืนโอเคฮะต่อมาก็จะเป็นรายที่ 7 นั่นก็คือโคบี้จาก One Piece เด็กรับใช้ของอัลวิด้าสู่ทหารเรือยศนาวาเอกในปัจจุบันโคบี้ผมบอกเลยว่ามาไกลแบบไม่ธรรมดามันก็ไม่ควรจะไม่ธรรมดาอยู่แล้วฮะโดนกราฟเนี่ยจับไปกระทืบพร้อมเฮลเมโป้ไงและหลังจากที่โดนกราฟกระทืบอยู่นานเลยบรรลุทั้งพลังความไวแล้วก็พละกำลังที่เหนือมนุษย์นะฮะแล้วก็เข้าถึงการใช้ฮาคิก่อนเฮลเมโป้ซะอีกนะทั้งที่แบบฝึกมาด้วยกันจนแทบจะเรียกว่านี่อาจารย์โอดะเนี่ยปูบทให้กลายเป็นกราฟคนที่2ในอนาคตวันข้างหน้าเลยนะมันเหมือนกับลูฟี่ที่จะมาในแนวของโรเจอร์ใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยเฮียแกออกข่าวว่าโดนหนวดดำเนี่ยลักพาตัวไปแต่ผมบอกเลยว่ามันคงไม่ได้โดนลักพาตัวหรอกฮะแต่คงจะยินยอมไปด้วยดีๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าตกลงอะไรยังไงกันโคบี้ถึงยอมไปด้วยแต่ผมบอกเลยว่าโคบี้เนี่ยต่อให้เป็นแบบนี้ฮะก็ไม่มีทางที่จะไปเสียท่าหนวดดำง่ายๆหรอกคงไม่แพ้ง่ายเลลี่ก็อยู่โอเคฮะต่อมาก็จะเป็น รายที่ 8 นั่นก็คือ ข้าวปั้นจากแอร์เกียขาคู่ทะลุฟ้า ข้าวปั้นคุงนะฮะมาตอนแรกนี่คือกากมากมันเป็นตัวละครโจ๊กเลยแต่ความเก่งของเฮียแกเนี่ยมันเริ่มจะฉายแววตอนที่ทีมของอิกิเนี่ยปะทะกับทีมเบเฮมอสนะฮะ ตั้งแต่นั้นมาโอ้โหตั้งแต่ข้าวปั้นคุงของเราเนี่ยบรรลุสเมลโรสนะฮะเวลาที่พี่แกเนี่ยสู้กับผู้หญิงเนี่ยพี่แกคือผู้ไร้เทียมทานศัตรูเนี่ยขอแค่เป็นผู้หญิงเหอะไม่มีใครหยุดแกได้อยู่แล้วเอาง่ายๆฮะถ้าหากเจอ คู่ต่อสู้ที่เป็นผู้ชายเนี่ยพี่แกก็จะไม่ได้เก่งอะไรมากไงแต่เฮียแกเนี่ยลบข้อเสียจุดนี้ได้เฮียแกสามารถใช้ความสามารถสร้างภาพหลอนให้ตัวเองเนี่ย ให้เห็นอีกฝ่ายที่เป็นผู้ชายเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักได้ฮะดังนั้นแล้วต่อให้เจอผู้ชายเนี่ยตูก็ไม่มีปัญหาอะไรตูมโนเองตูจินตนาการเองว่ามันเป็นผู้หญิงได้และแกถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาในซีรีส์แอร์เกียร์เลยนะฮะ ตราบเท่าที่แกยังเห็นศัตรูเป็นผู้หญิงอะนะโอเคฮะต่อมาก็จะเป็นรายที่ 9 นั่นก็คือมิโซงูจิคาซึกิจากกิมมิกมังงะเรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ผมขอบอกเลยว่ามันมากพระเอกของเรื่องก็คือนางาเสะโคเฮนะฮะเรื่องราวของเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับไอการทำ special effect นะฮะ ซึ่งพระเอกเนี่ยมีความสามารถในการใช้เกียงในการแต่งแต้มผลงานได้แบบสมจริงมากๆเลยนะฮะมีความรู้เรื่อง special effect ของหนังถึงขนาดที่แบบว่าดูผลงานคนอื่นคือรู้เลยว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมแต่คนที่มาติดชาร์ตในวันนี้เนี่ยไม่ใช่พระเอกนะฮะแต่เป็นตัวร้ายนั่นก็คือมิโซงูจิคาซึกินะฮะคือตอนแรกเนี่ยเฮียแกมาในแบบมือสมัครเล่นไงแบบสมัครเข้ามาแข่งอ่ะแต่ดูเหมือนไม่ค่อยเก่งนะแต่พอมันเผยตัวเท่านั้นแหละโอ้โห ฝีมือทำ special effect ไม่ด้อยกว่าพระเอกเลยซึ่งไอ้ตัวร้ายเนี่ยถึงขั้นสามารถใช้ special effect เนี่ยหลอกคนได้แทบทั้งโลกเลยนะฮะมันมีอยู่งานหนึ่งที่ตัวร้ายมันรับงานมาจากบริษัทผลิตสารเคมีก็คือไอ้บริษัทเนี้ยมันทำให้ธรรมชาติเนี่ยเสียหายไงฮะมันก็เลยอยากจะสร้างภาพว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้ทำมันก็เลยแบบว่าให้ตัวร้ายเนี่ยแบบแต่งแต้ม special effect ให้ดูธรรมชาติเนี่ยมันยังดูดีหน่อยได้ไหมไอ้ตัวร้ายก็จัดให้ใช้สตูดิโอแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยทำเหมือนว่าธรรมชาติยังสวยงามอยู่นะฮะบริษัทเราไม่ได้ทำร้ายธรรมชาตินะ ถึงขนาดแบบหลอกคนทั้งโลก จนเกือบเชื่อได้หมดเลยว่าเออเป็นเรื่องจริง แต่ว่าก็ยังมีบางคนที่ยังดูออกไงฮะนั่นก็คืออาจารย์ของพระเอกเนี่ยก็คือเรียกไปคุยเลย ว่าเราเนี่ยมีพลังในการสร้าง special effect ไม่ได้มีไว้หลอกคน เรามีไว้เพื่อวงการบันเทิงเท่านั้น ซึ่งตรงจุดนี้ละมันเลยทำให้ไอตัวร้ายเนี่ยแบบ ตัดขาดกับอาจารย์พระเอกที่เป็นอาจารย์เลย และเข้าสู่แบบการเป็นช่างทำ special effect สายมืดนะฮะ ถึงขนาดแบบว่าหลอกให้พระเอกเนี่ยฆ่าเพื่อนตัวเองตายทางอ้อมได้ มันเหลี่ยมจัดๆเลย ผมแนะนำให้ไปดูฮะ ไอ้นี่ก็คือเถื่อนจริง โอเค ต่อมาก็จะเป็น รายที่ 10 รายสุดท้ายของวันนี้ละ นั่นก็คือคุณแรมโบ้จากครูสอนพิเศษจอมป่วนรีบอร์น อดทนไว้ วลีเด็ดของคุณแรมโบ้ที่มักจะพูดก่อนปล่อยโฮนะฮะ แม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วจะเป็นเหมือนกับแค่ตัวฮาเฉยๆอ่ะก็แหมจะเอาอะไรมากกับเด็ก 5 ขวบล่ะ แต่เอาจริงๆแล้วถ้าหากตัดนิสัยจังไรจังไรออกไปเนี่ยคุณแรมโบ้ก็จะน่ารักอยู่นะ แล้วก็เขาเนี่ยมีดีกรีเป็นถึงผู้พิทักษ์แห่งอัศนีของวองโกเล่ เมื่อสติแตกคุณแรมโบ้ก็จะหยิบบาซูก้าทศวรรษเนี่ยออกมายิงตัวเองทำให้สลับร่างกับตัวเองในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้า แต่ว่าถ้าหากซ้ำเข้าไปอีกนัดนะฮะเราก็จะได้เห็นร่างคุณแรมโบ้ในอีก 20 ปีข้างหน้า เขาคือหนุ่มหล่อนะฮะ แล้วก็ไอเสื้อหนังคอคนตัวนี้ตัวละเท่าไหร่วะผมอยากได้มาก ที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการเป็นสายล่อฟ้าได้อย่างสมบูรณ์เลย เสียดายที่หลังจากที่ต่อสู้กับเลวี่แล้วฮะ เราก็ไม่ได้เห็นร่างนี้อีกเลย เห็นแต่ร่าง 10 ปีข้างหน้าแค่นั้นแหละ ซึ่งมันก็ยังแบบขี้แงแล้วก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ และผมบอกเลยว่าผมชอบมากที่มันมาเฉลยในภายหลังว่าทำไมแรมโบ้เนี่ยถึงชอบตามซึนะไปหลายๆที่นะฮะ นั่นก็เพราะว่าแรมโบ้เนี่ยไม่เคยมองซึนะเป็นรุ่นที่ 10 เลยนะฮะ แต่มองว่าเป็นพี่ชายไงก็เลยแบบอยากจะตามพี่ชายไปไหนมาไหนด้วย ถึงมันจะเป็นตัวป่วนแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยฟังดูแล้วมันซึ้งนะฮะเออคือแบบอยากจะตามไปด้วย อยากจะรีบโต อยากจะรีบตามไปช่วยพวกพี่ๆให้ทันไง ทั้งหมดในวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับ 10 ตัวละครที่ดูเหมือนจะกากแต่จริง ๆ แล้วเก่ง เป็นยังไงกันบ้างฮะ ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ส่ง รีเควส เข้ามา เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับผม